ครับต่อไปก็จะเป็นซีรีส์ที่สามในตอนที่ชื่อว่าอนาคตที่ต้องก้าวเดินต่อไป ปัจจุบันนี้ก็สามสิบแปดปีย่างเข้าไปแล้วนะครับ อนาคตที่ต้องเดินต่อไปมันก็ดูจากจุดนี้ขึ้นมาในอนาคต เนินบนฝ่ามือนี่ถือว่าสมบูรณ์ดี คือมันไม่ยุบไม่แบนมาก ในความสมบูรณ์ตัวนี้ อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสมบูรณ์ดี แต่ก็ไม่ถึงกับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีความ มันยังมีความแฟบเข้ามาอยู่สักนิดหนึ่งนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทางที่ดี ปัจจุบันนี้เส้นนี้เข้าทำงาน คือตัววาสนา อนาคตที่ต้องเดินต่อไปดูจากเนินก็ถือว่าดีอยู่ เส้นวาสนาจุดนี้ก็ไม่มีเส้นตัด เส้นอาทิตย์ ก็เป็นลักษณะเส้นลอยๆขึ้นมานะครับ ไม่ได้เกิดบนเส้นหัวใจ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่เส้นอาทิตย์ก็ชัดเจนไม่มีเส้นตัดอีกเช่นกัน ถ้าดูจากจุดนี้นะปัจจุบันนี้ไปถึง ห้าสิบสี่ ปีนี่ ความก้าวหน้าในตำแหน่งการหารายได้การเงิน ยังจะมีเข้ามาได้เงินมีเงินเก็บเงินออมได้อยู่ ปัจจุบันนี้ก็จะได้เปลี่ยนอายุ เอ้ยไม่ใช่ ปัจจุบันนี้ก็จะได้เปลี่ยน จะได้เปลี่ยนสถานที่ อาจจะอยู่ในลักษณะเปลี่ยนย้ายไปอีกประเทศหนึ่งก็ได้ หรืออยู่ในประเทศเดิมอาจจะย้ายเมืองอย่างนี้ มันเป็นลักษณะการเปลี่ยนเล็กๆ เพราะในจุดที่อายุปัจจุบันนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงนี้ เส้นที่มันมาตัดกันนั่นเอง มันยังไม่ใช่การเปลี่ยนใหญ่มาก แต่ก็สามารถเปลี่ยนได้ เส้นมันน้อย เส้นในมือที่ฝังขึ้นมานี้ มันเป็นลักษณะของแนวเส้นเกียรติยศนะครับ มีเกียรติในการทำงานนะครับ ได้การยอมรับนับถือในการทำงาน เป็นคนที่ทำงานเราเรียบร้อยดี เพราะลักษณะเส้นอาทิตย์ที่ค่อนข้างยาวและสวยมีระเบียบ ในลักษณะการทำงานเช่นกัน มาดูเปรียบเทียบกับมือข้างขวาในช่วงส้นมือลงมานะครับ ก็เห็นว่ามันมีเส้นวาสนาก็คือในตัวนี้ออกจากริมเนินสุขนั่นแหละ แต่ตรงปลายชีวิตลงมาเนี่ย มัน มันจะมีอยู่เฉพาะก็คือเส้นหนี้สินก็คือเส้นนี้ ในอดีตอาจจะเคยเป็นหนี้เป็นสิน มีหนี้มีสินมาอยู่ แต่ในอนาคตแล้ว ไม่ได้มีเส้นอะไรมาตัดมาก มีเส้นหลักฐานที่ ดีนะครับ เนินก็เต็ม แสดงว่าการหาเงินรายได้ของเจ้าตัวยังดำเนินไปได้ดีอยู่ และข้างล่างลึกๆลงมาข้างล่างลึกๆลงมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเป็นเส้นตัดๆคล้ายๆเป็นสถานที่เป็น จะเรียกว่าเป็นตึกก็ได้ เป็นตึกเป็นอาคารก็ได้ ในส้นมือนะครับ เป็นแนวของ เป็นที่อยู่ อาจจะเป็น ดูจากแนวลักษณะเส้นแล้วไม่ใช่คอนโดน่าจะเป็นเกี่ยวกับเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นห้องตึกแถวลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเจ้าตัวสามารถที่จะมีที่จะอยู่เกี่ยวข้องกับสิ่งลักษณะแบบนี้ได้ ในชีวิตในการครอบครองตัวเอง อาจจะไปซื้อสักที่หนึ่งไว้นั่นแหละนะครับ ถ้าเปรียบเทียบมันก็คือเป็นแปลงที่ดินก็ได้นะครับเออก็เป็นบ้านก็ได้อีกเหมือนกันสองชั้นอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็คือ แล้วแต่เขาจะเลือกกันแหละเพราะมันเห็นเป็นลักษณะยังไงก็ว่าไปตามนั้น ลักษณะที่ออกจากเนินสุขนี่ความหมายมันก็คือเนินสุขนี่มันก็เกี่ยวข้องกับหลายอย่างอยู่นะ ธนาคารโรงแรม ร้านอาหาร ที่ทำงานส่วนตัวพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่เมื่อมันสั้นอย่างนี้แสดงว่าก็คือเป็นงานรับจ้าง นั่นแหละนะครับ ถ้ามาดูอนาคตมือซ้ายระบุไว้ว่ายังไงมือซ้ายก็ระบุว่าไม่ได้เสียหายอะไร ในเส้นอาทิตย์ก็ชัดเจนมีเส้นวิ่งเข้าไปค้ำสนับสนุน ไม่ได้ตัดด้วยนะครับเส้นก็เส้นก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไรมากนะครับสรุปบั้นปลายชีวิตก็ยังมีอนาคตที่ดีหาเงินได้เพราะเส้นอุปสรรคก็หมดไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเนินเนื้อมันอาจจะดูไม่เต็มมากเท่าไหร่นั่นเองยังก็ว่าคนเกิดวันอังคารชีวิตมันก็ต้องสู้แบบนี้แหละ นี้เป็นคนดวงแข็งดวงดีจะไม่เสียจะไม่มีทางเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแน่นอนนะครับพอแนวของเส้นวาสนาขึ้นคู่ขนานกันนะครับหลายๆเส้น แต่อาจจะมากด้วยความเครียดความกดดันนั่นแหละนะครับเพราะว่าเส้นอุปสรรคมันตัดเยอะในช่วงกลางของชีวิต แต่พอสี่สิบห้า ขึ้นไปนะสี่ห้าขึ้นไปก็จะพ้นนะครับอนาคตยังสดใสยังเดินต่อไปได้ดีมีเงินมีทองเก็บได้แน่นอนมือนี้นะครับการันตี ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับ เดอะซีรีส์มือพาทำกรรมพาไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยดีเสมอมาแล้วก็รับชมด้วยดีเสมอไปนะครับสวัสดีครับ